สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับวันนี้ผมออกมาดำยิงปลาเหมือนเดิมครับมาหาปลาเจริญเหมือนเดิมครับแต่วันนี้มาเปลี่ยนหมายครับหมายนี้ผมไม่เคยมา มันเป็นน้ำมูลติดกับที่เขาเรียกว่าท่าทรายที่ขุด ที่ดูดทรายของอำเภอพิมายครับ ผมอะตอนนี้ออกมาก็8 โมงกว่าแล้วตอนเมื่อวานไม่ได้มาดำยิงปลาแดดอย่างดีเลยครับแดดแรงมากเลยมาวันนี้อากาศก็หนาวแล้วก็ ไม่มีแดดเลย ดูบรรยากาศโอ้โห
วันนี้จะหนาวน่ะ
วันนี้ <laughs> ป๋าบอกวันนี้เราจะหนาว
วันนี้จะหนาวโอ้หนาวคักๆเลย สู้
หมายเป็นไงป๋ามันเป็นป่าผักตบเหมือนเดิมใช่ไหม
โอ้มันเป็นมูล
ทำเลย เป็นมูล
มูลก็มีทุกอย่างปรากฏคลังปลา ทุกอย่างเลย แต่ว่ามันหนาวจะมันจะลงได้ไหม <laughs> จะไปยืนถือปืนดูเขาก็ได้แล้ว
ไป เดี๋ยว ข้ามคลองตัวนี้ไปแล้วมันจะเป็นมูลเดี๋ยวไปดูกัน ผมก็มาครั้งแรกเหมือนกันเดี๋ยวไปดูกันครับไปเชียร์กันว่ามันจะพอได้ มีผลงานไหม แล้วน้ำผมยังไม่เจอน้ำเดี๋ยวไปดูครับว่าน้ำมันจะใสหรือไม่ใส ไปครับไปเดี๋ยวเปลี่ยนชุดไปเจอกันเลยตามไปครับ
อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ด้วยนะคะ
ดูหมายครับ เป็นป่าผักตบชวาอีกแล้ว เป็นมูลน้ำมูล แบบนี้ ผมตั้งใจจะไม่เอาแกลลอนไปมันไปไม่ได้ครับมันติดป่าผักตบชวา แล้วเราแบกเป็นช่องเราค่อยๆดำซุ่มไปเรื่อยเป็นจุดไป ด้านบนเขารอบเขาเอาตะข่ายวางดัก เขาลื้อเนาะป่าลื้อป่าผักตบใช่ไหมข้างบน เขาลื้อป่าผักตบชวา ขึ้นไปด้านบนมันน่าจะขุ่น ไปเดี๋ยวไปลงดูสักแป๊บหนึ่งได้มาแล้วไปครับลุย เลื่อนยิงแล้วครับ โชว์หน่อยป๋า ไปครับวันนี้ออกมาดำยิงปลา น้ำมูลครับวันนี้ แม่น้ำมูล ไปดูผลงานกันตามกันไปว่ามันจะพอมีตัวไหมไปชมครับ อันนี้ผมดำลงไปด้านล่างน้ำไม่ลึกครับตรงนี้แต่ ข้อเสียผมคือผมเอาตะกั่วมาใช้ผิดวิธีครับเบาเกินไปครับตัวลอยครับมันไม่นิ่งเวลาลงไปแล้ว เราต้องเก่งตัวสู้กับ แรงดันของน้ำที่มันจะดันตัวเราขึ้น ทำให้ตัวเราไม่นิ่งครับ เซ็งเลย นอนรอครับ มาแล้วครับนี่ปลานกเขาครับ เต็มๆครับตัวนี้ ตรงนี้เป็นด้านบนมันจะเป็นปะเป็นวัชพืชเป็นผักเป็นผักบุ้งเป็นอะไร หนาครับมันหนา ปลานกเขาครับ สวยๆครับตัวนี้ ข้อเสียของการใช้ตะกั่วเบาเวลาดำซุ่มน้ำตื้น ตัวเรามันจะลอยครับ เวลาลงมันจะลงไม่นิ่มทำให้ ฝุ่นที่เราลงไปมันตีขึ้นเราต้องพยายามกดตัวลง เซ็งเลยวันนี้ นอนรอครับ มาแล้วครับนี่ นี่ปากกาครับ ดำลงไปพยายามทำตัวให้นิ่งถ้าตะกั่วหนักๆมันจะไม่ต้อง เราไม่ต้อง พยายามกดตัวตัวเองลงไม่ต้องกดตัวตัวเองลงทำให้เราลงน้ำได้เนียนครับ ได้เบามาก ถ้าลงน้ำได้เบาก็ปลาก็จะไม่ค่อยระแวง สังเกตดูสีน้ำมันจะ ถ้าปลาเข้ามาไกลๆมันจะมองไม่เห็นเลย น้ำมันจะมองยากหน่อย ปลานกเขาครับ เดี๋ยวขึ้นน้ำรอบแรกก่อนเดี๋ยวเราเอาของไปไว้ก่อนครับเดี๋ยวปลาไว้ดูของปลาเจริญครับ ปลา อันนี้ของผมครับ ปลาเดี๋ยวเอาของเอาปลาไว้ครับครบเดี๋ยวปลามันจะเสียครับเดี๋ยวมันดูอีกรอบหนึ่ง มา
ดูผลงานรอบแรกครับ
เอาไหม
ป๋าเจริญแกนิ่งครับตะกั่วถ่วงตัวแกหนัก เฮ้ยมีไซส์ใหญ่เลยครับ แกนิ่งแกลงไปนอนรอตะกั่วถ่วงตัวหนักๆนอนนิ่ง แต่ของผมมัน ไม่นิ่งครับปลาระแวง นะครับเนี่ย ฝั่งขวามือ ไปหนึ่งรอบครับ มาอีกแล้วครับวนกลับมาคืนครับอันนี้สองตัวครับ ไซส์สวยๆครับคือเห็นแล้วแบบ มัวแต่เล็งแล้วก็เลือกเกินไป นี่ใช้วิธีเคาะน้ำเรียกปลาครับ แล้วก็ดำลงไปด้านล่าง สีน้ำดูสีน้ำถ้าแบบไอ้ตรงตอนนี้มันหันหน้าใส่แดดครับมันจะเป็นสีแบบนี้เลย จะมองยากปลาเข้าก็จะมองยากถ้าหันหน้าใส่แสงแดด ถ้าแสงแดดอยู่ด้านหลังเรามันจะมองง่ายกว่านี้ หมายแบบนี้น้ำขุ่นๆเราต้องหา background ครับหาฉากด้านหลัง ถ้าตะกั่วเรามันไม่หนัก เราจะพยายามเกร็งตัวให้ลงสู่พื้นแล้วมันจะไม่อึดครับ ดำน้ำได้ไม่ทน ดำน้ำได้ไม่ทนเพราะว่าตัวเรามันเกร็งมันไม่ผ่อนคลาย
อะไร ไอ้เนี่ย
สูบลมหายใจครับเต็มปอดแล้วก็
อะไรวะ
เหมือนเดิม เคาะน้ำเรียกแล้วก็ดำลงไปครับ ตอนนี้มายิงผิดเฉยเลยครับ ดูครับ ตัวนี้ผิดครับ ยิงปลายังไม่เข้ามาถึงปืนเลยยิงก่อนแล้ว มันตัวอะไรครับดำๆครับดำๆใหญ่เลย สังเกตจ้องอยู่พักหนึ่งเกือบไปแล้วครับตัวนี้ ต่อไม้ เกือบแล้วครับเห็นดำๆนิดเดียวถ้าขยับผมยิงเลยเมื่อกี้เดี๋ยวดูผลงานวันนี้ครับวันนี้ดูผลงาน
ขึ้นน้ำแล้วครับตอนนี้ เตรียมจะกลับบ้านแล้วรอบสองปลาเจริญจัดอย่างเดียวเลย ผม ใช้ตะกั่วผิดวิธีครับคือตะกั่วมันถ่วงตัวไม่หนัก ตะกั่วผมเอามาแค่ ใช้วิธีดำไหลที่น้ำ มาเอามาดำซุ่มตัวผมมันไม่นิ่งครับปลามันระแวงมันเลยไม่ค่อยเข้า ไม่ใกล้เข้ามันก็เข้าไกล น้ำมันสีมองยากด้วยแหละถ้าสีน้ำมองใสๆมันก็จะพอได้ยิง ปลาเจริญแกนิ่งครับตะกั่วถ่วงตัวแก โอ้แน่นอน ดูผลงานครับ ปลาแรด ปลาแรดปลานกเขา ปลากดครับ เฮ้ย ยอด
นี่เบาๆเนาะ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
โอ้ ดูผลงานขึ้นดูผลงานวันนี้ครับ ดูปลาแรดครับ ปลาแรด ไซส์ใหญ่เลยครับ3 โลมั้งตัวนี้ มี3 โล 4 โลครับปลาแรด ปลาแรดปลานกเขา ปลาชะโดแล้วก็ปลากดครับปลากดตอนกลางวันยังเจอเลยครับเนี่ย เข้ามาหาเฉยเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ตัวครับ เดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่รอบหน้าผมจะเตรียมตะกั่วมาเพิ่ม เพราะว่ามันใช้วิธีการดำไหลไม่ได้น้ำมัน ไม่ใสครับน้ำมันขุ่นครับน้ำมองเห็นแค่ประมาณศอกนึง แบบนี้ต้องดำซุ่มอย่างเดียว วิธีดำซุ่มก็ต้อง ทำตัวให้มันนิ่งครับ ของผมตะกั่วเอามาเบาเกินไปพอดำลงไปนอนรอตัวผมลอยขึ้น มันกระดุกกระดิกมันไม่นิ่งปลามันเลย มันระแวงครับเข้าไม่ใกล้ เข้าไม่สนิทเข้าไม่ใกล้ครับมันเลยไม่ค่อยได้ยิง แต่ปลาตะเลือนแกนิ่ง ไงปลามานี่สุดยอดเลย
มีแต่ปลานิลนะ
ไปจะกลับบ้านแล้วครับเดี๋ยวไปเจอกันรอบหน้าครับรอบหน้าผมเตรียมของมาพร้อมๆเลย
อันนี้ปลาอะไร
ปลานกเขา ปลานกเขาครับ
มันเหมือนปลานิลเนอะ
ยังไงก็ฝากกดไลค์
อันนี้ปลานิลมันสวย
กดติดตามด้วยนะครับ
ปลาแรด
ปลาแรด
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิป
ใช่
ใหญ่ปลานิล
นี้ ขอบคุณครับ
ไม่ใช่ครับ
อืม